อาจารย์วันวิชิตครับ อาจารย์น่าจะได้ฟังที่ทางบิ๊กเล็กท่านแถลงทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้แล้วใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับ13 ข้อนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
การหยุดยิงนะครับก็ในเบื้องต้นก็โอเคครับบรรยากาศก็ดูดีนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็อยู่
ครับ
ไม่ละไว้ในถึงความบรรยากาศถึงความกังวลใจ
ครับ
คือนะฮะคือต้องคือในเบื้องต้นเนี่ยขั้นตอนคือการบรรลุข้อตกลง นะฮะบรรยากาศการเจรจาพูดคุยก็ดูดีแต่ทั้งหลายทั้งปวงพวกเราทุกคนก็ทราบคุณเบนก็น่าจะมีความรู้สึกไม่ต่างจากผมว่า
ครับ
คือเซ็นไปก็ตามนั้นนะฮะแต่ว่าขั้นตอนจริงๆคือการน้อมรับไปปฏิบัติอย่างจริงจัง นะครับโดยเฉพาะการวางกำลังของฝั่งกัมพูชาจะมีการปรับทัพหรือการลดลาวาศอก
ฮะ
เราก็ดูแล้วก่อนหน้านี้การพูดคุยเนี่ย
ครับ
ทั้งที่โฆษกแถลงการตำหนินะพาดพิงทางการไทยอย่างต่อเนื่องและการเสริมกำลังตรงตามชายแดนอะไรต่างๆเนี่ยในสายยั่วยุเนี่ย คือไม่แผ่วเลย
ครับอาจารย์
ดังนั้นทั้งหลายทั้งปวงก็ดูทางท่าทีทางของฝั่งพนมเปญเป็นหลัก นะครับก็ต้องยอมรับว่าคนที่มาแม้กระทั่งเตียเซฮาเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจสูงสุด นะครับก็คือในขั้นตอนพิธีการเนี่ยโอเคเรียบร้อยราบรื่นดีฟังดูดีครับว่าเราถือว่า
ครับ
ในฐานะที่มีผู้ ต่างฝ่ายต่างรักษาทรงของตัวเองไว้ได้
ครับ
นะครับแล้วในขณะเดียวกันเราก็ดูว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยกัมพูชาจะดำเนินการได้ครบตามที่เราพูดคุยได้จริงหรือไม่นะครับ
ครับ อาจารย์ผมติดอยู่คำพูดหนึ่งเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าพลเอกเตเซฮาเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจตัวจริงนั่นหมายความว่าเขาส่งคนที่ คือส่งมาแค่คนที่เป็นหน้าฉากผมตีความอย่างนั้นได้ไหมอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
ครับ
คือแน่นอนครับว่าโอเคแหละเป็นบุตรชายพลเอกเตียบันก็มีอำนาจในระดับหนึ่งแต่ว่าขั้นตอนสุดท้ายจริงๆเนี่ยคือภาพทรงคือกลาโหมต่อกลาโหมพูดคุยกันเนี่ย
ครับ
คือแน่นอนครับว่าในน้ำหนักคือการวางจัดวางเนี่ยมันก็ทำให้ดูเราเสมอภาคกัน
ครับ
พลเอกณัฐพลก็คือตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าในฝั่งไทยก็เป็นตัวแทนของทางการฝ่ายการเมืองไทยแล้วก็กองทัพด้วย นะครับดังนั้นมันก็ภาพในขั้นต้นเนี่ยในทางการทางทหารเนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่ผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในทางนโยบายจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นทางพ่อลูกตระกูลฮุน
ฮะ
เพราะอย่าลืมนะก่อนบินมาถึงหรือการที่ก่อนกระทั่งการประชุมเนี่ย ทั้งคืนเลยเตียบันท่าน ไม่ใช่โทษทีฮุนเซนฮุนมาเน็ตโดยเฉพาะฮุนเซนเนี่ยคือโพสต์รัวไม่หยุด
ครับ
นะครับคือกังวลเกิดความ แต่ตระหนกตื่นอะไรหรือกังวลนะครับเพราะว่า
ฮะมีความกังวล
เรื่องว่าเฮ้ยถ้าสองพ่อลูกเป็นอะไรขึ้นมาจะเกิดฮุนเซนฮุนมาเน็ตนับหมื่นนับแสนนับล้านคนอะไรเงี้ย
ที่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่เป็นกบใช่ไหมอาจารย์
ก็ ใช่ใช่คืออย่างนี้คุณเบนซ์ผมมองว่าเพราะเขาเสพสื่อฝั่งไทยมากเกินไป
<laughs> ครับ
นะครับเขาเล่นมอนิเตอร์ติดตามแล้วอย่าลืมว่าการมอนิเตอร์ฝั่งข่าวทางไทยเนี่ยคือการข้อเสนอในการที่หลายคนนะครับแม้กระทั่งอินฟลูเอนเซอร์บางคนในทางกัมพูชาเองก็เคยพูดก่อนเนี่ยจะจัดการกัมพูชาเนี่ยทำไมต้องยื้อเสียเวลานู่น
ครับ
ง่ายที่สุดแค่สองพ่อลูกเท่านั้นแหละครับ
ครับ
ผมก็เลยเลยว่านี่คือข้อสรุปที่ว่าทำไมจะต้องยืดเยื้อจัดการตรงในจุดศูนย์ดุลนะภาษาทางทหารเนี่ยนะครับ
ครับ
Center of Gravity เนี่ยคือหมายความว่าจุดอำนาจได้เปรียบสูงสุดของกัมพูชาก็คือพ่อลูกตระกูลฮุนเนี่ยใครคนใดคนหนึ่งต้องร่วงลงไปเนี่ยมันเปลี่ยนจบเกมเลยนะครับ
ครับ
ดังนั้นการที่เขาดูข้อมูลติดตามมอนิเตอร์ว่ามันก็มีนักวิเคราะห์หรือฝั่งเสนอที่ในลักษณะสุดโต่งเนี่ยคืออย่าลืมนะว่าพ่อลูกโดยเฉพาะฮุนเซนเนี่ยติดตามข่าวสารทางการไทยตลอดต่อเนื่องว่าจะจัดการกัมพูชาอย่างไร
ครับ
นั้นหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องอาวุธเนี่ยเรื่องการต่อสู้ทางปะทะหน้าแนวเนี่ยโอเคเป็นเรื่องของทางทหารไปแต่เขาก็มองว่าปลายทาง end state เนี่ยคือถ้าจัดการสองพ่อลูกได้ทุกอย่างจบ
ครับ
ไอ้ตรงนี้มันทำให้เขาโพสต์รัวๆมาตลอดว่าหน้ากลับคือดักคออ่ะเฮ้ยประเทศไทยไม่มีอย่างนั้นหรอกไม่ได้คือคิดอะไรอย่างนั้นหรอก
อืม ฮะ คือกลัวจะทำเหรออาจารย์
ใช่กลัวจะทำไม่มีอะไรอย่างนั้นแน่นอนคือกะว่าพูดโพสต์ได้เห็นว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมากับพ่อลูกเนี่ยคือไทยแน่ๆ
โอ้โห ครับ
นะคือตอนนี้อาวุธลับก็คือการโพสต์ของเขาแล้วแหละคือดักคอเลยซึ่งเราก็ไม่ทำอยู่แล้วเราไม่เล่นเกมใต้ดินอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว
ครับ อื
นะครับทั้งที่มีโอกาสตลอดเวลาถูกไหมใช้
ม ฮะฮะ
เรือเครื่องบินแสนยานุภาพเราบอมในพื้นที่ต่างๆในพื้นที่ทางลึกอะนะครับยุทธวิธีทางลึกคือที่เลยตาม
ครับ
คือเลยอุดรมีชัยฐานทัพทางทหารของเขาเนี่ยไปยังพนมเปญเราไม่ทำ
ฮะ
นะครับเราก็พูดแต่คือคุณโต้กลับมาตรงไหนตรงไหนเป็นภัยคุกคามที่ทำความเสียหายกับเราเราก็ไปจัดการตรงนั้นนี่คือกฎการปะทะง่ายๆ
ครับตอบโต้ตอบโต้ฮะ
แต่เขาเนี่ยคือการ ใช่อันนี้คือเขาเล่นเกมนอกกติกาตลอดเวลาและคราวนี้กลัวเกมนอกกติกาจะย้อนมาทำลายตัวเองก็กลายเป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้ดังนั้นคุณเบนเรามองว่าหลังจากเนี้ยนะครับเราต้องอยู่ในภาวะที่จับตามองว่า
อืม
24 ชั่วโมงหรือ 48 ชั่วโมงเนี่ยท่าทีการแถลงข่าวของกัมพูชาเป็นอย่างไร
ครับ
นะเขาก็อาจจะออกตัวกัมพูชาปฏิบัติหลักสันติวิธีอะไรทุกอย่างอยู่แล้ว
มาโดยตลอด
มาโดยตลอดมีแต่ทางการไทยคือเขายังถ้ายังยั่วยุทางไทยเนี่ยเราพูดตรงๆครับเราปล่อยวางไม่ได้
<laughs> ครับครับ
กลับมาแล้วว่าทุกอย่างว่าเฮ้ยไทยต้องอย่างนี้ก่อนเฮ้ยคุณอยู่ในฐานะเพลี่ยงพล้ำไม่มีควรมีข้อเสนอใดๆที่จะมา ตีเทียบเห็นไหมครับว่าจะถอนกำลังจะต้องมีลาดตระเวนร่วมกันอย่างเงี้ยแบบปี54ข้อตกลงแบบนั้นไม่เอาแล้วเพราะคุณจะมาเนียน
ครับอาจารย์ ครับ
นะครับในทางไทยเองเนี่ยเราก็คงตั้งคำถามแล้วว่าในบรรยากาศอย่างเงี้ย นะบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ประเด็นที่มีแนวโน้มการปะทะสูง จะล้อมรั้วไหม
ครับ
นะให้นำไปสู่ว่าการไม่สามารถเข้ามาเนียนหรือมาดัดแปลงกายภาพเอาส่งคนเข้ามาส่งทำสร้างชุมชนเพื่อลุกคืบพื้นที่มาทางฝั่งไทยเนี่ยผมคิดว่าเราจะเป็นรายละเอียดที่พูดง่ายๆนะภาคประชาสังคมหรือนักวิจารณ์เนี่ยจะกดดันฝ่ายการเมืองให้มีความชัดเจนมากขึ้นเพราะกองทัพเขาพร้อมนะ
ครับ ครับ
แม่ทัพภาคที่2ท่านก็พูดเองอย่างปราสาทตาเมืองธมเนี่ยจะให้ล้อมทั้งหมดเนี่ยเอาเลยนะอยู่ที่รัฐบาลสั่ง
คือสามารถทำได้ใช่ไหมอาจารย์
ตรง ทำได้ในพื้นที่ของเรา
ครับ
พื้นที่ของเรานะฮะไม่ใช่ไปอะไรของเขาเลยนะทางขึ้นตรงปราสาทตาเมืองธมเราปิดก็ไม่ต้องให้เขาขึ้นเพราะบรรยากาศแบบนี้ไม่งั้นโอกาสที่เขาจะส่งคนมายั่วยุนักท่องเที่ยวมาทำคอนเทนต์ในลักษณะที่เคลมอะนะครับไอ้อย่างเงี้ยเราบรรยากาศมันจะนำไปสู่การสร้างบรรยากาศเผชิญหน้าเหมือนก่อนการประทะ
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ทีนี้ผมขออนุญาตอาจารย์เอาแบบทีละประเด็นได้ไหมในมุมมองของอาจารย์ฮะอาจารย์เพราะว่า มันมีหลายหัวข้อหลักๆหัวข้อใหญ่ๆที่ตัวบิ๊กเล็กท่านมีการพูดถึงเมื่อสักครู่ตอนแถลงนะฮะอย่างประเด็นเรื่องปราสาทเนี่ยผมไปประเด็นปราสาทเลยนะฮะมันก็จะมาจากหัวข้อหลักๆก็คือ กองกำลังของไทยและกัมพูชาทั้งสองฝ่ายเนี่ย จะอยู่ในที่มั่นในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยซึ่งจะยึดเอาตอนที่หยุดยิงหลังเที่ยงคืนวันที่ 28 กรกฎาคมที่เนี้ยปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงตาเมือนธมกองทัพภาคที่2บิ๊กกุ้งท่านพร้อมอยู่แล้วถ้าทางภาคการเมืองบอกว่าล้อมได้เราล้อมเลยแต่ปราสาทตาควายอาจารย์อันนี้เป็นประเด็นมากเพราะว่าอนับภาพปัจจุบันที่เราเห็นแล้วครับอาจารย์ปราสาทตาควายทหารกัมพูชาเขาไปอยู่ยันในตัวปราสาทแล้วอันเนี้ยเราจะเป็นยังไงต่อครับอาจารย์เพราะว่าถ้าเรายึดที่มั่นปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่าเราเสียปราสาทใช่ไหมครับ
ครับ คือในเชิงสัญลักษณ์เราก็จะรู้สึกแบบเสียดายอย่างนั้นอันนี้คุณเบนพูดถูกในความรู้สึกเพราะว่าในความรู้สึกคนส่วนใหญ่ว่าพื้นที่อะไรไม่รู้แหละแต่ด้านการรักษาปราสาทเนี่ยมันก็นำไปสู่การอธิบายเพื่อเขาไม่ต้องลุกคืบ
ครับ ครับ
ในการสร้างบรรยากาศการมาอ้างดินแดนอื่นๆในส่วนของประเทศไทย
ฮะ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยต้องอย่าลืมนะว่าในพื้นที่ที่เราลุกคืบมากกว่าอันนี้ฟังจากพลตรีวินไทยเนี่ยโอเคเราอาจจะไม่ได้จุดอะไรพื้นที่สูงข่มนะครับในการยิงติโต้จากพื้นที่สูงเนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบนะครับไอ้ตรงนี้เข้าใจได้แต่ในพื้นที่มากกว่าเดิมดังนั้นผมคิดว่าถ้าการยืนอะไรวางแนวไม่ไปลุกล้ำเนี่ยปัญหาคือกัมพูชาคืออะไรไหม
ครับ ฮะ ครับ
คือเขาวางระเบิดมั่วตัวไปหมดทั้งรอบปราสาทจนทหารเขาออกไม่ได้
ไอ้
เราเข้าไปก็ไม่ได้
PMN ใช่ไหมฮะอาจารย์ทุ่นไอ้ทุ่นระเบิดสังหารน่ะ
ใช่ เยอะแยะไปหมดแล้วก็จนกระทั่งที่เขาบอกว่ามันมีข่าวไม่รู้จริงเท็จประการใดว่าทหารเขาร้องขอความช่วยเหลือเรื่องอาหารเรื่องอะไรเขาไม่กล้าออกมาก็ปล่อยไว้ดังนั้นจนกว่าจะกัมพูชาจะจัดการกู้ระเบิดของเขาเองนะครับผมว่าเราได้พื้นที่คือ
ครับ
เอาจริงๆคือพื้นที่เดิมของเรานั่นแหละแต่มันมีความชัดเจน
ครับ
นะครับก็ไม่เป็นไรครับก็คือล้อมคือมันคือเขาสร้างบรรยากาศความไม่ปลอดภัยก็เป็นเรื่องของเขาเอง นะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยสาระสำคัญคือจุดตรงภูมะเขือช่องอานม้า
อืม
แล้วก็ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยหรือแม้กระทั่งช่องเนี่ยจุดสำคัญพวกเนี้ยเราต้องชัดเจนแล้วครับ
ครับ ฮะ
คือเราไม่สามารถอำนวยสะดวกหรือเอื้อบรรยากาศจัดไปสร้างไอ้ตลาดชุมชนผ่านเข้าออกเนี่ยแบบเดิมไม่ได้ต้องจัดระเบียบใหม่หากบรรยากาศดีขึ้นคือล้อมรั้วขีดเส้นให้ชัดเจนนะครับไม่ให้เขาเข้ามาหรืออะไรต่างๆสำหรับมุมมองผมเนี่ยการลาดตระเวนร่วมคู่กันเนี่ยต้องเลิกนะครับคือไอ้ฝั่งใครจุดของใครของมันอยู่ในฐานที่มั่นที่ตั้งที่พลเอกณัฐพลพูดเนี่ยถูกแล้วแต่อย่ามาและสาบานลาดตระเวนร่วมกันเพราะมันมีโอกาสสอดแนมสอดส่องหรืออ้างว่าเป็นการสร้างบรรยากาศผ่อนคลายทางฝั่งนู้นเนี่ยเราไม่เชื่อแบบนั้นอีกแล้วนะครับ
ครับ ฮะ อืม แสดงว่าเป็นไปได้สูงใช่ไหมครับอาจารย์ว่าภาพที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้จะไม่เหมือนปี54แน่นอนก็คือแบ่งฝั่งใครฝั่งมันเลย
ไม่เหมือนครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับอันนั้นคือประการที่หนึ่งประการที่สองบรรยากาศจะกลับมาเป็นสนามทางการค้าการลงทุนการอยู่ร่วมกันเนี่ยพูดตรงๆนะคุณเบนซ์คือถ้าตราบใดสองพ่อลูกนี้ยังปกครองกัมพูชาอยู่เราทำบรรยากาศแบบนั้นไม่ได้
ครับ ครับ
บรรยากาศความตึงเครียดจะกลับมาเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าในอนาคตผมว่ากัมพูชาจะละคืออะไรอยู่ในภาวะการสะสมการพัฒนา เสริมอำนาจทางกองทัพ อาวุธ นะครับโดยเฉพาะมีผู้อุปถัมภ์รายใหม่อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับครับ
ใช่ไหมฮะที่มีข้อความสหรัฐอเมริกาว่าจะสนับสนุนการสร้างสันติภาพอะไรต่างๆเนี่ยพูดตรงๆดูทรงแล้วแอบมาให้อาวุธเพื่อมายันมาคานกันหรือเปล่า
ฮะ
นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการสู้รบการปะทะแต่ ถ้าโดยกัมพูชาเขาไม่สนหรอกเขาได้อาวุธมาเนี่ยเขาก็อยากจะลองของ
อืมดูเขาอยากใช้อ่ะดูเขาอยากใช้อาจารย์
ไอ้เนี่ย เขาอยากใช้ใครเรื่องอะไรที่จะมาแบบเอาของเข้ามาเนี่ยคือในเมื่อมันมีของที่มันมีเทคโนโลยีดีขึ้น
ครับ
ลดการสูญเสียของเขาเนี่ยเราไม่ประมาทตรงนั้นนั่นคือตราบใดที่ระบอบคุณตระกูลฮุนยังดำรงอยู่เนี่ยการเผชิญหน้าหรือการรอเอาคืนเพื่อสร้างบรรยากาศหรือการปลุก การคลั่งชาติของเขาเนี่ยมันยังคงดำเนินต่อไปนะดังนั้น
ครับ
ไอ้มาตรการตรงนี้เราต้องเข้มข้นส่วนทางพื้นที่ปอยเปตการค้าชายแดนนั่นก็ต้องดูเป็น กรณีเป็นกรณีไปนะครับ
ครับ อาจารย์ครับตอนนี้หลายคนอันนี้คือกระแสสังคมที่เกิดขึ้นหลังจากมีการฟังแถลงกันนะฮะหลายคนเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปคุย GBC แต่เรารู้สึกว่าเรา เสียเปรียบทางฝั่งกัมพูชาหลังจากเกิดเหตุการณ์ปะทะกันที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็บอกว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนกับเราเสียเปรียบ ทำไมเขตแดนบางส่วนเราดูเหมือนกับเราต้องเสียทำไมเราดูเหมือนเราต้องยอมโน่นนี่นั่น1 2 3 4ว่ากันไปทีเนี้ยในมุมของอาจารย์เองเนี่ยอันนี้ผมพอจะนึกภาพออกอยู่ว่าตอนนี้มันเป็นการเจรจาในขั้นของ GBC ถูกไหมฮะแต่มันไม่ได้หมายความว่าไอ้จุดที่ให้ทหารทั้ง2ฝ่ายเนี่ยยึดเอาไว้หลังจากจุดยิง28กรกฎาคมเที่ยงคืนเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงตัวกำหนดเขตแดนที่ชัดเจนของทั้งสองประเทศตามไอ้ปัญหาแผนที่1ต่อ200,000 1ต่อ 50,000อันนี้ผมเข้าใจถูกต้องไหมอาจารย์ฮะเพราะคนอาจจะยังไม่เข้าใจในประเด็นนี้ฮะอาจารย์นะ
อย่าง ต้องเพราะว่าคือเจตจำนงของกัมพูชาคือการทุกอย่างไปที่อย่างที่ศาลโลกนะคุณเบนซ์
ครับ
คือเขาไม่แผ่วเขาไม่ถอยเลยนะครับดังนั้นการยืนการเสริมกำลังหรือการรักษาแนวรบหรือแนวจำชายแดนตามจุดต่างๆไม่ว่าของไทยหรือกัมพูชาเองเนี่ยผมคิดว่าเราเพิกเฉยไม่ได้คือตราบใด
อืม ครับ ฮะ
ถ้าเขาสามารถเขายังครอบครองพื้นที่เราเพื่อเอาไปอ้างสร้างสู่บรรยากาศศาลโลกเนี่ยนะครับมันก็ยังต้องจับตามองคือทั้งหลายทั้งปวงอย่างที่ท่านแม่ทัพบอกว่ามันจะพูดคุยตามปกติถ้ากัมพูชาไม่ไปยุ่งที่ศาลโลกอีกเลย
ครับ
นะครับแล้วกลับมาพูดคุยหรือปักปันชายแดนอย่างจริงจัง
อืม
ต้องเข้าใจเราต้องพูดว่าต้องแยกแยะกระบวนการวิธีคิดความเป็นชาติของเราเนี่ย
ครับ
ทฤษฎี zero sum game บางเรื่องเราอาจจะแบบไม่ 100% นะ
ฮะ
คือยอมรับอย่างโอเคอย่างปราสาทตาควายแหละณสถานการณ์นี้เราต้องยอมรับว่าเขามีกองกำลังมีการวางอาวุธอยู่ภายในตัวปราสาทหรือบริเวณรอบรอบตัวปราสาท
ครับ
อันนั้นก็ต้องยอมรับว่าแนวทางตรงนั้นแต่ในเรื่องของความชัดเจนในพื้นที่หลายๆจุดเนี่ยคือจุดไหนคือมีกองกำลังวางตัวที่ไหนก็เอาตรงนั้นไว้ก่อนอาจจะเป็นการพูดคุยคือการจัดวางปักปันชายแดนในอนาคตอย่างจริงจังก็ได้
ครับ
เมื่อมันเกิดแบบนี้
ซึ่งจะไม่ใช่ขั้น GBC ถูกไหมฮะอาจารย์
ครับคือต้องเป็นการพูดคุยเรื่อยๆเพราะตราบใดที่เป็นรัฐบาลต่อรัฐบาลนะและขณะเดียวกันผมคิดว่ามันจะมีน้ำหนักมากขึ้นแต่ในเรื่องขั้นตอนทางทหารเนี่ยวันนี้โอเคมันภาพออกมาดูดีนะครับภาพมันดูดีแล้วถ้าใครละเมิดข้อตกลงเนี่ย
ครับ ฮะ
มันก็ท้าทายหรือความไม่ตรงไปตรงมาทำให้พูดตรงๆครับทั้งมาเลเซียหรือผู้สังเกตการณ์นะครับอย่างจีนหรือสหรัฐอเมริกาก็เสียหน้าไม่น้อยนะเพราะตัวเองเข้ามามีส่วนที่จะมาเอาตรงจะมาไกล่เกลี่ยหรือทางตรงหรือทางอ้อมเนี่ยเขาก็เสียรางวัลไปไม่น้อยแต่แน่นอน
ครับ อืม
ทั้งสองชาติต้องการเข้ามาสร้างดุลในพื้นที่เข้ามาเอี่ยวแน่ๆ
ครับอาจารย์
จีนก็ลงทุนในกัมพูชาเยอะอเมริกาต้องการจะวางตัวเองว่าเป็นผู้อุปถัมภ์รายใหม่อย่างออกหน้าออกตา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไทยเองเนี่ยบางทีจุดยืนของเราเนี่ยต้องรักษาพันธมิตรทั้งหมดไว้ นะฮะเราก็ต้องรู้ว่าบรรยากาศแบบนี้เหมือนจะ อเมริกาจะผลักเราให้เลือกจีนไม่ใช่นะครับผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องเรียนคุณเบนว่า
ครับครับ
ใดๆก็แล้วแต่แม้กัมพูชาจะฟ้องจะสร้างคอนเทนต์เก่งแต่สิ่งหนึ่งเราอย่า อะไรถล่มตัวเองจนมากเกินไปว่าเราไม่เก่งจริงๆแล้วเนี่ย ทีมทางไทยเองเนี่ยทุกยุคทุกสมัยเป็นทีมที่มีการดีลลับเก่งอ่ะคุณ
ครับครับ
นะ สังคมไทยดีลนั่นดีลเนี่ยจริงๆเราดีลต่อสายคุยกับชาวบ้านตลอดเวลาแต่เราไม่มาแบบประเจิดประเจ้ออย่างตรงไปตรงมานี่คือเกมการเมืองที่เรารู้สึกว่าเราครองความได้เปรียบเพราะเมื่อคุณไปดูสิ
ครับ
ภาพสื่อข่าวในระดับโลกนะฮะ
ฮะ
ไม่มีใครมาตำหนิทางไทยนะมีแต่ว่าตำหนิกัมพูชาว่าที่คุณสร้าง ความเดือดร้อนนะไปยังยิงเอา BM 21ไปยิงทางพื้นที่พลเรือนเนี่ยจนเกิดความเสียหายเสียชีวิต
เออ ครับมีพลเรือนตายครับ
นะฮะคือถ้าใครเข้าข้างกัมพูชาคุณเบนซ์ไอ้จรวดสนิมที่ฝังอยู่ในดินเนี่ยเขาแชร์ไปเล่นตั้งนานแล้วแต่นี่ไม่มีใครเล่น นะครับ
แสดงว่าต่างชาติเขาก็ดูออกง่ายๆใช่ไหมครับว่ามัน
ดูออก
เป็น fake news หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
มัน fake news มัน fake news มันเป็น fake news แล้วเป็นพื้นที่อย่าลืมนะว่าทั้งสองประเทศไม่เคยประกาศความเป็นว่าเป็นการอยู่ในภาวะสงคราม
ครับ
เป็นการปะทะกันนะครับคือถ้าการประกาศภาวะสงครามเนี่ยคือรักษาการนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมต้องประกาศ
ฮะ
นะฮะซึ่งมันหลายอย่างมันจะแบบเป็นการต่อสู้การรบเต็มรูปแบบตรงนั้นไม่ใช่
ครับ
เมื่อภาพมันเป็นแค่การปะทะความขัดแย้งใดๆในโลกเนี่ยมันโทษนะครับขี้เล็บมาก
ฮะ
นะถ้าไปเที่ยวโอ้ยไม่มาสนใจหรอกไทยกัมพูชาเดี๋ยวก็ดีกันเขาคงจะคิดอย่างนั้นสำหรับประเทศที่มาเกี่ยวข้อง
คือถ้าเราไปเทียบสเกลกับอิสราเอล
โอ้ยอันนั้น
อะไรอย่างเงี้ยมันจะใหญ่กว่านี้เยอะถูกไหมอาจารย์
เยอะแล้วซับซ้อนแล้วมัน detail มากนะครับคือขนาดที่ดูชาติมหาอำนาจมาเกี่ยวมาแทรกมาพยายามหยุดยั้งเนี่ย
ครับ
ก็ยังเอาไม่อยู่อ่ะแล้วนี่เรามันเล็กน้อยมาก
ครับ
ไม่ได้เป็นแค่อะไรอู่ข้าวอู่น้ำโลกในการที่เขาจะต้องมาตักตวงอย่างจริงจังในระยะอันใกล้แต่ระยะยาวแน่นอนเขาก็อยากจะมาเกี่ยวในทะเลจีนใต้แต่ว่ามันบอกมันใช่เหรอที่เขาจะต้องมาเหนื่อยกว่าที่เป็นอยู่ว่าไม่ใช่
ครับครับ
นะครับครับ
ทีนี้อีกประเด็นอีกประเด็นสั้นๆอาจารย์ฮะ บิ๊กเล็กพูดถึงว่ามีการตกลงกันเรื่องให้ทางฝั่งกัมพูชาเข้ามาเก็บศพทหาร
อืม
ทีนี้ท่าทีที่ผ่านมาของกัมพูชาครับอาจารย์ก็คือเขาพยายามจะบอกว่าทหารเขาตายแค่5นายนะฮะ
ห้าคน
ไอ้ที่อยู่เนี่ยก็เป็นของไทยทั้งนั้นโน่นนี่นั่นอะไรประมาณอย่างนี้ทีนี้ถ้าตกลงกันแล้ว เขามาเก็บทหารเข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนกับการแบบเหมือนกลืนน้ำลายตัวเองเลยนะฮะคือไอ้สิ่งที่เขาพูดมาตลอดอ่ะมันจะกลับตาลปัตรแบบหน้ามือไปหลังมือเลยนะครับอาจารย์มองมุมนี้ยังไงบ้างเรื่องการเก็บศพมันจะเกิดขึ้นจริงไหมครับเพราะมันเป็นปัญหาฝั่งเรามากเลยครับ
ผมคิดว่าทางนู้นเนี่ยเขาพยายามจะหาทางลงให้กับตัวผู้นำเขาเองกับทีมคุณมาลีผมต้องพูดอย่างนี้นะทางคุณมาลี
ครับ <laughs> คุณมาลี
นะคือต้องแถลงการอะไรไว้คือจริงๆเนี่ยเขาต้องควบคุมสื่อ
ครับ
สังเกตว่าภาพคุณเซนคุณมาเน็ตไปปรากฏตัวตอนนี้มีแต่ภาพถ่ายมันเป็นเรื่องความปลอดภัยล้วนๆแล้วถ้าสมมติไปปรากฏที่ไหนเกิดญาติพี่น้องฐานทหารที่เขาเสียชีวิตหรือยังไม่กลับมาสูญหายไปติดต่อไม่ได้เนี่ย
ครับ
ภาพผู้นำนี่เสียหมดเลยนะเสียรังวัด
ครับ
ดังนั้นผมคิดว่าเขาจะทิ้งช่วงเวลาแน่นอนในหลักมนุษยธรรมเนี่ยเราก็ปล่อยให้เขาเข้ามาเก็บ นะครับแล้วก็ประเมินการสูญเสียอะไรต่างๆเนี่ยภาพข่าวเนี่ยมันจะไม่สามารถว่าคือเขาคงไม่มาเก็บเร็วๆนี้หรอกไม่งั้นมันเสียทรงนะ
ครับครับ
เสียฟอร์มพอสมควรดังนั้นอาจจะเป็นแบบเงียบๆภาษาเงียบๆเพราะเขาคุมข่าวแบบเบ็ดเสร็จได้ นะครับดังนั้นเราก็ต้องเก็บ
อืม
detail รายละเอียดนะเวลาเขากลับมาทำอะไรเงี้ยดูตัวเลขนับ body เขาต่างๆจริงๆในภาพที่เราเห็นเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเพราะวันหนึ่งในอนาคตเขาบอกเฮ้ยมาเก็บมาจริงๆตัวเลขตกหล่นอาจจะเก็บได้แค่5คนเนี่ยสมมุตินะความจริงมันเป็น500นะสมมุติอาจจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ครับครับ
เนี่ยเราก็ต้องมี detail ตรงนี้เพื่อวันหนึ่งเก็บเป็นข้อมูลว่าเอาไปใช้อ้างอิงอาจจะมาเป็นประโยชน์ในอนาคตเพราะในทางการเมืองเนี่ยทางนู้นสองพ่อลูกเขาจะเสียหน้าไม่ได้นั่นคือกำลังประเด็นหาทางลงให้กับตัวเองด้วย
ครับ
นะครับ
อาจารย์สั้นๆสุดท้ายนิดหนึ่งอาจารย์พูดถึงว่าเราจะเห็นภาพเขาในตอนนี้ตามสื่อทั้งกัมพูชาเองเป็นภาพนิ่งอันนี้พออาจารย์พูดผมเห็นภาพเลยนะว่าหลังๆไม่เห็นภาพเคลื่อนไหวเลยเท่ากับว่าการเมืองภายในประเทศกัมพูชาณตอนนี้ตามที่เท่าที่อาจารย์มองอยู่เนี่ยอาจารย์มองว่าภายในเขาเป็นยังไงกันบ้างถ้าเขากลัวที่จะแบบกลัวจะเกิดอะไรขึ้นกับสองคนเนี้ยสองตระกูลฮุนขนาดนั้นนะฮะอาจารย์
ผมคิดว่าเขาสั่นคลอนนะ อันนี้พูดตรงๆเพราะว่าถ้าสมมติเกิดความมั่นใจเนี่ยจะไม่มีการคือปกติบรรดาอินฟลูเอนเซอร์กัมพูชาจะมีความเคารพ
ครับ
เกรงกลัวมากแต่การที่เอาภาพบุคคลทหาร911ไอ้ BHQ หายไปอะไรต่างๆเนี่ยแล้วถูกสั่งลบภายในกี่นาทีภาพศพต่างๆหรือภาพทหารกัมพูชาล้มป่วยเพราะอาหารเป็นพิษหรือโรคอะไรต่างๆไข้ป่าเนี่ยคือสั่งลบตลอดเวลาแสดงว่าคนมันอึดอัด
ฮะ ครับ
นะมาโพสต์สัก10นาที15นาทีก่อนที่จะสั่งถูกให้ลบให้แบนออกไปเนี่ย ก็แสดงว่ามันคุมอำนาจความรู้สึกความอะไรความศรัทธาต่อประชาชนที่มีต่อผู้นำเนี่ย
ไม่ค่อยได้แล้ว
มันสั่นคลอนมามันคุมไม่ได้เอาจริงๆคุณลูกหลานเขาหายไปเขาก็โพสต์รู้ว่ามันจะเสี่ยงภัยเฮ้ยถ้าใครโพสต์จะไม่ดูแลจะไม่เยียวยานะขู่ตั้งขนาดเนี้ยคุณคิดดูแล้วมันยังมีคนกล้าทำ
ครับ ครับ
นั่นแสดงว่าเฮ้ยเขาประเมินผิดไปเยอะ นะครับเขาประเมินตัวเองผิดว่าตัวเองสามารถกุมอำนาจเสร็จดังนั้นผมคิดว่า
ครับ
ตอนนี้เราต้องจับตามองนะครับในทางทหารโอเคเขาระดมคนโดยเฉพาะปีหน้าจับคนทหารมาเป็นทหารมาฝึกอะไรเงี้ยประจำการ2ปีอะไรเงี้ย
ครับ
มันจะเป็นแรงกดดันนะเอาจริงๆคนแล้วเงินสักเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วล่าสุดเห็นข่าว ทหารอะไร LGBTQ ที่รอดจากการปะทะมาเห็นไหมฮะที่มีอินฟลูเอนเซอร์บริจาคเงินเนี่ย
ครับครับ ครับอาจารย์
8-60 บาทอะไรของเขาเนี่ย
อืม
นะครับคือมันก็รู้สึกว่าภาพมันก็เราก็ หดหู่นะในความเป็นมนุษย์นะครับแล้ว
ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับ
เขาไม่ได้พร้อมจะเป็นทหารนะแต่เหมือนในลักษณะคือเกณฑ์ไป
ใช่ เกณฑ์เข้าไป
ครับ
นะฮะดังนั้นมันจะเป็นเกิดปัญหาในระยะยาวของเขาเองนะครับเพราะว่าการสูญเสียการปะทะทหารชายแดนอะไรต่างๆมันต้องจัดวางกำลังใหม่ต้องฝึกใหม่
ครับ
นะครับ
อืมนะฮะก็
ครับ
สะท้อนภาพในมุมมองของอาจารย์ว่าเขามีปัญหาภายในเกี่ยวความมั่นคงของอำนาจตระกูลฮุนอันเนี้ยน่าจะชัดเจนแล้ว
ถูกต้องครับถูกต้อง
ส่วนเป้าหมายเหตุการณ์ทั้งหมดปฐมบทที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายแล้วจะเพื่อ การครองอำนาจของตระกูลฮุนหรืออาจจะเพื่อทรัพยากรอะไรต่างๆอันเนี้ยก็ต้องรอดูกันต่อนะครับอาจารย์เนาะ
ครับผมเสริมนิดเดียวเพราะเกมมันเข้าตาจนเพราะว่าอันหนึ่งเนี่ยเราก็รู้ว่าจีนหงุดหงิดนะครับการพยายามเปลี่ยนไพ่เล่นของกัมพูชาเพราะว่าอะไรเขารับเงินจากจีน
ครับครับ
มาขุดคลองคูนันเตโชอ่ะ
ครับครับ
ที่มันจะส่งต่อเวียดนามคุณเบนซ์เชื่อไหมถ้าว่ากัมพูชาเขาแกล้งทำขุดไม่เสร็จนะพอรับเงินแล้วถ้าเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่ก็คือเจอโจทย์ใหม่คือจะเจอการปะทะแบบตรงไปตรงมาจากกองทัพเวียดนามเวียดนามพร้อมแล้วนะทางนู้นเนี่ย
ครับ
คือเขารู้สึกว่าถ้าเสร็จเมื่อไหร่นี่คือภัยคุกคามต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจของเวียดนามกัมพูชารู้ปัญหาตรงนี้ดีว่าเฮ้ย
อือหือ
คือถ้าสมมติไปฝั่งซ้ายก็เจอไทยฝั่งขวาก็เจอเวียดนาม
ฮะ
ข้างบนกับลาวก็ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วคือตัวเองเจอศัตรูเต็มไปหมดแล้วนั้นการเปลี่ยนผู้อุปถัมภ์รายใหม่นอกจากอมและชักดาบเขาไปแล้วเงินจากจีนไปแล้วเนี่ยแต่ก็ต้องหาผู้อุปถัมภ์คุ้มค้ำอำนาจตัวเองต่อไป
ครับ ครับ
ดังนั้นผมว่าเกมต่อไปเนี่ยกัมพูชาจะอยู่ยังไงมากกว่าหาทางลงให้ตัวเองไงมากกว่า
อืม